โอเคครับเด็กๆก็สวัสดีนะจ๊ะอ่า ครั้งที่แล้วเรียนถึงเรื่องนี้ไปใช่ไหมครับผมก็จะเป็น การเรียงสับเปลี่ยนเกี่ยวกับแนววงกลมนะครับผมอ่าโอเคเนอะ ก็จะมีเรียงสับเปลี่ยนแบบแนวเส้นตรงนะครับก็จะเป็น ยกตัวอย่างเป็นชายกลางกับบุษบานะแอบก็ครอบคลุมในหลายๆวิธีนะครับผม ก็แทบจะครอบคลุมทั้งหมดเลยแหละนะ ชายกลางบุษบาต่อไปก็จะเป็นเรียงสับเปลี่ยนแนววงกลมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ครอบคลุมนะ ต่อไป อันนี้ครับผม ที่โจทย์เขาชอบเอ่อ เอามาถามเอามาเล่นกันนะครับก็จะเป็นการเรียงสับเปลี่ยนโดยมีสิ่งของ บางสิ่งที่ซ้ำกันในที่นี้ก็จะเป็นพวกการจัดเรียงตัวอักษรนะครับเออก็จะใช้สูตร ในกรอบสีม่วงเลยนะ ก็จะเป็น n fact แล้วก็ n หนึ่ง fact คูณ n สอง fact คูณ n สาม fact คูณ n k fact นะครับผมเอ๊ะ เดี๋ยวมันใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เอ๊ะ แบบฝึกหัดเขาบอกว่า จัดเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรในคำที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ได้ทั้งหมดกี่วิธี ในข้อที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังก่อนเนาะ ก็ เดี๋ยวข้อที่สองก็ ครูก็น่าจะพาทำนะเพื่อลดระยะเวลาของคลิปลงเนาะ ตัวอักษรตัวแรกที่เขาอยากให้เราเรียงสับเปลี่ยนก็คือ คำว่าพรพันธ์นะครับผมเอ๊ะเด็กๆก็ไป ดูก่อนว่าตัวอักษรเนี่ยมันมีตัวอะไรบ้าง คือมันจะคิดแบบนี้ค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะครับผม ในกรณีที่ หนึ่งไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมให้เด็กๆเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเด็กๆต้องทำวิธีนี้เป็นนะ มันคือวิธีที่ง่ายที่สุดในกรณีที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมมันจะทำวิธีนี้เสมอนะ เด็กๆก็ไปดูตัวอักษรเนี่ยมันมีตัวไหนมั่งนะครับมันก็จะมีพอพานรอเรือแล้วก็ แล้วก็นอนเนนถูกต้องไหมเอ๊ะแถวนี้พอพานมีกี่ตัวพอพานมีหนึ่ง สองก็ครูแยกไปก่อนว่ามีสองตัว รอเรือมีสามตัวนะครับก็ใส่เลขสามไป แอบนับไว้ก่อนเนาะ แล้วก็นอนเนนก็มีหนึ่งตัวนะครับผมเอ๊ะคราวนี้ เดี๋ยวครูเลื่อนลงมาหน่อยให้มันเห็นชัดๆนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคในกรณี ลิ้นพันกันนะ ในกรณีที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมเด็กๆเอาสูตรข้างบนมาเขียนได้เลยนะ n ในที่นี้ก็คือจำนวนทั้งหมดนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวครูจะพาคิดข้างบนก่อนนะ จำนวนทั้งหมดของตัวอักษรเนี่ยมีกี่ตัวก็เรานับมาแล้วว่า พอพานมีสองรอเรือมีสาม แล้วก็นอนเนมีหนึ่งหรือเด็กๆจะไปนับตัวนี้ก็ได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเพราะฉะนั้น มันก็คือมี หกตัว n คือจำนวนตัวอักษรทั้งหมดนะ อ่ะต่อไป n หนึ่ง n ห้อยหนึ่งเนี่ยก็คือเราสนใจตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะ อ่าตัวแรกในที่นี้ครูจะสนใจพอพานแล้วกันนะครับผมจำนวนของพอพาน n ก็คือจำนวน ตัวที่หนึ่งครูแทนเป็นพอพานนะเพราะฉะนั้นจำนวนของพอพานมีสองตัวเด็กๆก็ เอาเลขสองมามาแทนแต่ว่ามันไม่ใช่สองธรรมดานะมันต้องเติม factorial เข้าไปด้วยจากสูตรเขานะครับ เออเพราะฉะนั้น ก็เติม factorial เข้าไปด้วย n ห้อยสองก็คือสนใจตัวที่สองและตัวที่สองของเรามี รอเรือถูกต้องไหมแล้วรอเรือมีกี่ตัว มีสามตัวก็เอาเลขสาม มาใส่แล้วก็เติม factorial ไปด้วยก็คือสาม fac นั่นเอง ตัวสุดท้ายเนี่ยหนังสือบางเล่มไม่เขียนแต่ว่า ครูจะเขียนเพื่อความเข้าใจของนักเรียนนะ หนังสือบางเล่มมันคงคิดว่าเราเก่งมากมั้งเออถ้ากูเก่งแล้วกูจะซื้อหนังสือมาอ่านทำไมถูกต้องไหม นะ ก็เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูแล้วกันนะ ในหนังสือครูเนี่ยมันไม่เขียนตัวนี้นะ หลายๆเล่มเลยแหละมันไม่เขียนนะครับผมแต่ตัวที่สามมันมีไหมมันมีมันก็คือ ตัวนอนนีนแต่ตัวนอนนีนมีหนึ่ง fac นะครับผมเราครูจะใส่เลขหนึ่งไปนะแล้วก็ หนึ่ง fac หนึ่ง fac มีค่าเป็นหนึ่งนะครับผมโอเคไหมเพราะฉะนั้น ก็ เดี๋ยวเรามาคิดเลขกันนะ หก fac ก็คืออะไรหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง โอเคไหม อ่ะครูแยกไปแต่ว่าในที่นี้ครูแยกไปถึงสาม fac นะเพราะว่าครูขี้เกียจนะครับผม เอ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันถึงสาม fac ครูจะเอามันไปตัดสาม fac อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่เก่งเนี่ยก็ แยกไปเรื่อยๆจนถึงเลขหนึ่งนะโอเคเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเข้าใจเรื่อง factorial ก่อนนะ เอ๊ะต่อไป ครูแยกหก fac ออกมาเป็นห้าเอ้ยหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแต่ว่าครูแยกไปถึงแค่สามพอ สอง fac ตัวนี้ก็กลายเป็นสองคูณกับหนึ่งแยกออกมาเป็นตัวนี้นะสอง fac ส่วนสาม fac ครูไม่ได้แยกนะครับผมโอเคไหมเพราะว่าครูจะตัดสาม fac กับ สาม fac ไปแล้วก็หนึ่ง fac มีค่าเป็นหนึ่งครูก็ไม่ได้เขียนนะครับผมเพราะว่าหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นแต่ว่า มันมีนะโอเคนะอ่า คราวนี้ สามแฝกตัดสามแฝกครับสองครูเอาไปตัดสี่ก็สี่ก็เหลือสองถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นสองคูณห้าเป็นสิบ สิบคูณหกก็ได้หกสิบเพราะฉะนั้น จัดเรียงพรพันแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมจะจัดเรียงตัวอักษรแบบมั่วซั่วนะครับผมอยากวางตำแหน่งไหนก็ได้นะ จะจัดได้ทั้งหมดหกสิบวิธีโอเค อันนี้คือวิธีง่ายสุดแล้วก็ ในกรณีที่ โจทย์ทุกโจทย์นะครับผม เขาไม่ได้กำหนดเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมเด็กๆก็ คิดวิธีนี้ได้เลยอย่างน้อยมันคือเบสิกนะลองทำมั่วๆดูก่อนเผื่อมันออกนะ <laughs> โอเคไหมเออ เออโอเคต่อไปเดี๋ยวครูจะใส่เงื่อนไขเพิ่มเติมแล้วนะ เงื่อนไขข้อที่สองก็คือตัวอักษร ชนิดเดียวกันอยู่ติดกันชิบหายแล้ว จำได้ไหมเรื่องติดกันเรื่อง มีคนคั่นน่ะ ตั้งแต่เรื่องของบุษบาจำได้ไหมเพราะฉะนั้นมันยังใช้ความรู้ ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคเนาะ อ่ะ อ่าอยู่ติดกันให้มัดรวมกันเอะ ไอ้เชี่ย โอ้ what the fuck ครูกินน้ำแล้วน้ำมันหยดใส่หนังสือพระเจ้าครูไม่นะ อ่า ช่วยด้วย โอ้โหหนังสือพระเจ้ามีเล่มเดียวด้วยนะ โอ้ ตายตายตาย อือหือ แต่ไม่เป็นไรครับครูจะ สอนนักเรียนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวมันก็คงแห้งนะแต่ว่าหมึกเปื้อนเยอะเลยอ่ะ โอ้ เสียใจอ่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนของครูนะ อ่ะตัวอักษรชนิดเดียวกันอยู่ติดกันเดี๋ยวครูปิดฝาไว้ก่อนแม่งเอ้ย ขอพูดคำหยาบหน่อยแล้วกันนะ อารมณ์มันพุ่งพล่านแล้วตอนเนี้ย <laughs> เอ่อครูจะเอาตัวพอพานเนี่ยนะครับมามัดติดกันเพราะฉะนั้นมัดติดกันมันคือรวมกันนะมันก็จะได้ พอพานเนี่ยมัดติดกันจริงๆมันมีสองตัวนะแต่ก็จะนับรวมเป็นหนึ่งตัวถูกต้องไหมแล้วก็ รอเรือรอเรือมี สามตัวถูกต้องไหมสามตัวแต่ เราจะมัดรวมกันมันก็กลายเป็นหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็นอนเนมีหนึ่งตัว ก็มัดรวมกันก็จะเป็น หนึ่งตัวเหมือนเดิมอันนี้มีกี่ตัวนะ พอพานมีสองตัวใช่ไหม พอพานพอพาน เอ๊ะอย่างที่บอกนะ ก็มัดรวมกันนับเป็นหนึ่งนะครับผม เหมือนในเรื่องบุษบากับชายกลางถูกต้องไหมอ่ะเหมือนนับเป็นที่หนึ่งที่เพราะฉะนั้น สรุปแล้วตอนนี้ n มีทั้งหมดกี่ตัวสามตัวนะครับผม อ่ะเพราะฉะนั้นใส่เลขสาม อ่ะ n หนึ่ง เพราะฉะนั้นสนใจตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะ ในที่นี้ครูจะสนใจพอพานก่อนแล้วกัน พอพานเนี่ย ตอนนี้มันรวมเป็นก้อนหนึ่งก้อนแล้วนับเป็นที่หนึ่งที่นะ เอ้ยนับเป็นเออ เหมือนเปรียบเสมือนมีหนึ่งอ่ะเหมือนมีหนึ่งก้อน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เป็นของ พอพานก็คือหนึ่งแฟกเพราะเรามัดรวมกันมันเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือพอพาน อันนี้ก็จะเป็นรอเรือ อันนี้ก็จะเป็น นอนนี่นั่นเอง แล้วคราวนี้ หนึ่งแฟกมีค่าเป็นหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็คิดแค่ข้างบนสามแฟกก็คือสาม คูณสองคูณหนึ่ง สามคูณสองเป็นหกเพราะฉะนั้นก็ จบสำหรับข้อนี้นะครับผม หนังสือฉัน ต่อไปครับ เรามาลองเรียง ตัวบานาน่าดูนะแล้วกันนะครับ ขั้นแรกทำยังไงครับ แอบเขียนไว้ก่อนเลยว่า B มีกี่ตัวเนี่ย B มีหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ A มี สามตัว N มีสองตัว เอ๊ะ ก็ ในกรณีที่ข้อหนึ่งเนี่ยไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมเนี่ยเด็กๆใช้สูตรเบสิกของเราได้เลยก็คือ n หารด้วยแต่ละตัวถูกต้องไหม n ก็คือมีหนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกอีกสองเป็น หกเพราะฉะนั้นก็ ครูใส่สูตรลัดไปเลยนะ ก็จะกลายเป็นหกแฟก เอาสี นี้แล้วกัน อันนี้คือ n ทั้งหมดนะเพราะเพราะตัวอักษรมันมีทั้งหมดหกตัวถูกต้องไหมแล้วก็เอาแต่ละตัวมาหาร ตัวแรกก็จะเป็นหนึ่งก็ใส่หนึ่งแฟกไป ตัวที่สอง สามแฟกก็ใส่สามแฟกไป เอ้ยมีสามตัวก็ใส่สามแฟกไป n มีสองตัวก็ใส่สองแฟกไปเอ๊ะจบแล้ว สูตรจบแล้วครับผมที่เหลือคือ คิดเลขอ่ะ หกแฟกก็เป็นหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งถูกต้องไหม แต่ครูจะ ให้มันไว้เท่านี้ก่อนโอเคปะ อ่ะเพราะครูจะเอาไปตัดสามแฟกนะ ข้างล่างสามแฟกแล้วก็ เหลือสองแฟกก็แยกออกไปเป็นสองคูณหนึ่งนะ เนี่ยอย่างที่บอกเนาะตั้งแต่ครั้งแรกๆเนาะว่าถ้าใครเก่งแล้วเลขหนึ่งจะไม่เขียนก็ได้แต่ครูแนะนำให้เขียนนะเพื่อ เพื่อจะได้ไม่งงนะ เอ๊ะสามแฟกตัดสามแฟกสองตัดสี่เหลือสองเพราะฉะนั้นเหลือ สองคูณห้าเป็นสิบ สิบคูณหกได้ หกสิบวิธีนะ อ่ะเพราะฉะนั้นบานาน่าเรียงแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆเพิ่มเติมก็คือเอาอักษรตัวไหนไปวางไว้ หน้ากลางหลังวางไว้ตรงไหนก็ได้จะได้หกสิบ วิธีนะครับ หนังสือฉัน <sighs> ดีนะมันเปื้อนหน้าที่แบบว่า เนื้อหาไม่ค่อยสำคัญถ้ามันเปื้อนหน้าเนื้อหาสำคัญนะร้อง แล้ว มันมีเล่มเดียวแล้วเนาะ ครูใช้เวลาทำเป็นปีเลยนะปีสองปีเลยนะกว่าจะได้หนังสือพระเจ้าเล่มนี้ออกมานะ <sighs> ครูกินน้ำก่อนทำไมกินไกลๆ โอเค <sighs> ไอ้บ้าเอ้ยเอ๊ะโอเคเงื่อนไขข้อที่สองคืออะไรครับ ตัว n ไม่อยู่ติดกันการที่ไม่ให้มันอยู่ติดกันเนี่ยทำไงนะจากเรื่องบุษบากับชายกลาง คือหาคนมาขั้นใช่ไหมเพราะเพราะฉะนั้นเขาสนใจตัว n นะครับผม สนใจตัว n n มีสองตัวเพราะฉะนั้นเราสนใจตัว n ที่มีสองตัวเพราะฉะนั้นเราจะให้คนอื่นเป็นตัวขั้นหลักการเดียวกันกับเรื่องชายกลางกับบุษบาเลยนะแอบเพราะฉะนั้น ที่ผ่านมามันจะลิงก์กันมาเรื่อยๆนะครับผม แอบเพราะฉะนั้น สนใจตัวนี้ตัวที่เหลือเป็นตัวขั้นเพราะฉะนั้นตัวขั้นก็จะมีหนึ่งตัวกับสามตัวกลายเป็นตัวขั้น สี่ตัวเอ๊ะ ตัวขั้นครูชอบใช้ตัวนี้ใช่ไหม สีฟ้าอ่ะคนขั้น อ่ะคนขั้นนะ เพราะฉะนั้นครูเขียนไว้ก่อนเลย ไอ้นี่ขั้นสี่ตัวใช่ไหม อ่ะโอเคคนขั้นสี่คนนะเอ้ยสี่ สี่คนเออสี่ตัวถูกแล้วมันเป็นตัวอักษรนะ เอ๊ะแล้วคราวนี้ข้อนี้ยากนะครับผม หนึ่งเด็กๆจะต้องมาคิดการเรียงสับเปลี่ยนของตัวขั้นสองเด็กๆจะต้องมาคิดเรียงสับเปลี่ยนของ ตัว n นะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาคิดตัว ตัวอะไรก่อนวะ ตอนนี้สมองครูแบบ จิตใจไปห่วงหนังสือนะ เดี๋ยวเราจะมาคิดตัวขั้นก่อนนะครับตัวขั้นก็คือมีสี่คนเนาะอ่ะได้แก่ มีสี่ตัวเนาะ อ่ะตัวนี้นะ สี่ตัว อันนี้ครูเอาไปเข้าสูตรเลยเนาะแล้วหารด้วยแต่ละตัวใช่ไหม แต่ละตัวมีอะไรบ้างนะ มี A สามตัว A A A แล้วก็ B หนึ่งตัวเพราะฉะนั้น A สามตัวก็คือ สาม fac ถูกต้องไหมแล้วก็ B หนึ่งตัวก็คือหนึ่ง fac เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็คืออะไร เป็นของตัวคั่นนะ อันนี้ตัวคั่นนะสาม fac ก็คือของ A อันนี้ก็คือของ B นะส่วนสี่ fac ก็คือตัวคั่นทั้งหมดนะครับผม โอเคเนาะอันนี้ตัวคั่น คิดของตัวคั่นก่อน แล้วมันจะต้องจับมาคูณถูกต้องไหมมันถึงจะจบงานนะหวังว่ายังไม่ลืม งานเนี่ยกูกูสนใจตัว n นะเราสนใจตัว n นะยังไม่ได้คิด n สักตัวเลยนี่เพิ่งคิดคนคั่น n ตัวแรกนะครับผมสามารถไปได้กี่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้น n ตัวแรกสามารถไปได้ห้าที่นะอ่ะบัก n นี่เอาเป็นสีแดงแล้วกัน ไม่เอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะอ่ะสามารถไปได้ห้าที่นะ คือตรงลูกศรที่วางเนี่ย n ตัวแรกสามารถไปได้ห้าที่นะครับผม อันนี้คือ n ตัว n ตัวที่หนึ่งนะ สมมติมันเลือกตรงนี้ไปอ่ะมันไปอยู่ตรงกลางนะ เพราะฉะนั้น n ตัวที่สองสามารถเลือกไปได้อีกแค่สี่ที่อ่ะอันนี้คือ n ตัวที่สองแล้ว n มันมีสองตัวเด็กๆต้องหารด้วยสองแฟกจบแล้วไปคิดเลขไหมอันนี้ก็จะได้เท่าไหร่เนี่ย อันข้างบนนี้ได้ยี่สิบ ยี่สิบหารสองเหลือสิบนี่พดพดหลังเหลือสิบแล้ว อันนี้เป็นสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งตัดสามแฟกไป เหลือแค่สี่ สี่ไปคูณสิบได้สี่สิบอ่ะโอเคสี่สิบวิธีโอ้ยหนังสือพระเจ้าเปียก <laughs> ตัวสุดท้ายครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเหลืออีกสองคลิปเท่านั้นนะ ก็จะจบแล้วนะครับ คลิปหน้าก็สำคัญมากๆนะ ครูจะสำคัญทุกคลิปไม่ได้นะครับผม จริงๆแล้วมันก็สำคัญทุกคลิปเลยนะ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาเรียงสับเปลี่ยนตัวอักษรตัวนี้มั่ง อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ยากเหลือเกิน มิดซิดซิปเป้ใช่ไหม มิสซิสซิปปี้ปะเนะมิสซิสซิปปี้อะนะ ก็ครูก็ไม่เก่งอังกฤษนะ ใครเก่งก็บอกครูด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ข้อหนึ่งเด็กๆอยากลองทำเองไหม ใช้สูตร basic พื้นฐานของเราเลย เอ้ย ก่อนทำเราต้องอะไรนะ ก่อนทำเราต้องอันนี้ดิ แยกตัวอักษรมาก่อน M มีกี่ตัว มีหนึ่งตัว แล้วก็มีตัว I ป่ะ I มีสามตัว ต่อไปเป็นตัว S มีสี่ตัว ตัว P มีสองตัวแล้วก็ ตัว E ป่ะ E มีหนึ่งตัว อ่ะเพราะฉะนั้นตัวอักษรมีกี่ตัว หนึ่งบวกสามบวกสี่บวกสองบวกหนึ่งกลายเป็น สิบเอ็ดนะครับแอบเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นสิบเอ็ดแฟก หารด้วยแต่ละตัว ตัวแรกก็เป็น M ก็เป็นหนึ่งแฟกหนังสือบางเล่มจะไม่เขียนนะอย่าลืมนะ ตัวที่สองก็คือหารด้วยตัว I ก็คือสามแฟก ตัวที่สามก็คือตัว S ก็คือสี่แฟก P สองแฟก แล้วก็ E หนึ่งแฟก แอ โอเค โอ้โห สิบเอ็ดแฟกก็สิบเอ็ด สิบ เก้า แปดอุ้ยเยอะว่ะ เจ็ด หก ห้า สี่อ่ะถึงสี่แล้วกันนะเดี๋ยวครูจะเอามันไปตัดสี่แฟก โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ อันนี้หนึ่งแฟกครูไม่คิดนะเพราะมันมีค่าเป็นหนึ่งนะ สามคูณสองคูณหนึ่ง คูณสี่แฟก แล้วก็คูณสองแฟก อ่ะสี่ตัดสี่ เพราะฉะนั้น สามคูณสองเป็นหก สอง เอาไปตัด สองเอาไปตัดแปดเหลือสี่แล้วกัน โอเคเพราะฉะนั้น กี่วิธีเนี่ย คิดเลขสิครับใช้ท่าไม้ตายเลย <laughs> สิบเอ็ดคูณสิบคูณ เก้าคูณสี่คูณ เจ็ดคูณห้า โอ้โห หนึ่งสามแปด หกศูนย์ศูนย์นะครับผมหารกับ อ่ะ ตัวข้างล่างโดนตัดหมดแล้วหรอ ตัวข้างล่างโดนตัดหมดแล้วหรอ ตัวข้างล่างโดนตัดหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบเลยนะ แต่ก็ไม่แปลกนะที่จะถึงหนึ่งแสนวิธีเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวอักษรมันเยอะนะมันก็ มีสิทธิ์เรียงได้ หลายแบบหลายวิธีนะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวแก้ไขนิดนิดนึง อันนี้ต้องลากมาให้สุดนะ เพราะว่ามันหารทุกตัว อ่ะเพราะฉะนั้นมิสซิสซิปปีนะครับผม สามารถเรียงแบบไม่มีเงื่อนไขก็คือได้ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อย วิธีนะจ๊ะ โอเค ให้ตัวอักษรชนิดเดียวกันอยู่ติดกัน โอ้โห เหมือนเคยทำแล้วปะ นี่ไง นี่คิดเหมือนข้อนี้เลยติดกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเอาตัวที่เหมือนกันมายุบรวมกันเป็นหนึ่งตัว ตัวนี้ยุบรวมเป็นหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น M มีหนึ่งตัว M มีหนึ่งตัว I มีหนึ่งตัว S มีหนึ่งตัว P มีหนึ่งตัว แล้วก็ E มีหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วเป็นกี่ตัว แป๊บ ห้าป่ะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ห้า ห้าแฟกแล้วหารด้วยแต่ละตัวถูกต้องไหม หารด้วยแต่ละตัว ตัวแรกก็ M ก็หนึ่งแฟก ตัวที่สองก็ I ก็หนึ่งแฟก ตัวที่สามก็ S ก็หนึ่งแฟก ตัวที่สี่ P ก็หนึ่งแฟก E ก็ E ก็หนึ่งแฟก หนึ่งแฟกมีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องคิดเนี่ยก็คือแค่ข้างบนถูกต้องไหม และไอ้ห้าแฟกมันก็คือไอ้ตัวที่ครูเคยให้ท่องจำถูกต้องไหม มันคือหนึ่งร้อยยี่สิบ วิธี เอ๊ะ ก็ครบถ้วนกระบวนความสำหรับการเรียงสับเปลี่ยนนะ <sighs> แบบ แบบตัวอักษรนะ โอ้โห ก็ความรู้ในวันนี้แลกมากับการเปียกปอนกับคัมภีร์พระเจ้าของครูนะครับ ก็หวังว่าเด็กๆจะตั้งใจเรียนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ครูขอไปนอนร้องไห้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ